ค่ะก็ขอโทษนะคะ ถ้าเพลงนี้ใครฟังแล้วไม่พอใจก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ค่ะ วันนี้ค่ะจะมาร้องเพลงอายค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพลางพราวประกายสวยงาม ดูเหมือนตะวันเปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉันบอกความในใจเธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยายามคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน แต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมา แค่ร้องว่าอายยายา อายายาก็พอ โอ้โห และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจ มีใครบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอ และฉันก็อายายา อายายาเหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ ขอบคุณค่ะจบแล้วนะคะ ถ้าเพลงนี้ร้องผิด ไปหรือว่าเพี้ยนไปก็ต้องขอโทษผู้ฟังทุกคนนะคะ สำหรับคนที่ฟังจบนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วแต่นะคะจะวิจารณ์ยังไง เพราะว่าจะติชมยังไงก็ถือว่าเป็นคำชมนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ